โอเคครับก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะฮะ นี่ก็อยู่ในอาชีวะอย่างเช่นเคย ครับว่า ก็ อยู่กับ อาชีวะนะวันที่เท่าไหร่ไม่รู้นะเข้ามาก็เปลี่ยนชื่อนะ จากอินเป็นช่างยนต์นะ ก็เดี๋ยวไปดูข้างหน้าโรงเรียนนะกัน เขาจะไปไหนกันนะ โอ้โหตรงนี้ก็เปลี่ยนอ๋อมีรถบัสเหมือนจะไปตีนะ นี่ไปตีใช่ไหมครับ ไปขึ้นรถบัสเลยมาถึงก็ได้ตีเลย ขอตึงๆได้ปะ โรงเรียนตึงๆมีไหมครับ
<laughs> ตึงทุกโรงเรียนอ่ะบอกเลย
ใช่อะ โรงเรียนเรามีอาวุธยังครับเนี่ย
อยากจะบอกนะมีแต่หมัดทับตีนะเพื่อนเลยก็คำพูด
ครบหมดยังครบหมดยัง ไอ้หนุ่มจักรยานไปเปล่าฮัลโหล
ไอ้ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย
ไปเปล่าไปไหม
ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย
ไปไหม
มาช่วยหน่อยมาช่วยหน่อย
ไปเลยเดี๋ยวตามไปเดี๋ยวปั่นตามไป
โอ้
รถบัสมีไม่นั่งแอร์เย็น
จะเอากระหนกใช่ไหม
จัดไปพี่ชาย
เต้นกระหนกแม่ง
มา
เออเหี้ยปากดีไอ้สัตว์ชอบกูชอบ
ก็เอาง่ายกระหนกก็มาหาเราเราไปหากระหนกบ้างดิไปเยี่ยมไปเยี่ยม เป็นห่วงไงเป็นห่วง
จุกจุก
กระหนกจ๋าพี่เมาแล้ว
อยู่กันไว้อยู่ด้วยเดี๋ยวกูเก็บรถก่อนแล้วอ๋อเข้าไปเลยนะ
โอเค
คนเราน้อยหรือเปล่า
กระหนกจ๋าพี่มาเยี่ยม
อุ้ย เอ้ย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 
จะไปไหน ลงมา
ลงมาเซ็กมาเซ็กลง
โอ้ยโอ้ย
เปิดก่อนเลย
ไอ้กินลงดิ
กูเบียร์สดเอากูบ้าไอ้สัตว์
ลง ไป
ซ้ำเหรอไอ้เหี้ยซ้ำเหรอซ้ำเหรอซ้ำเหรอ
ต่อยไม่ได้เลยวะ
หนีหรอไอ้กระจอกหนีกูหรอ
มาดิ
มึงหวั่นเหรอครับมึงวิ่งหนีอะไอ้กระจอก
สวย
มึงสวนกูดิมึงสวนกูดิเหี้ย
เจี๊ยบเจี๊ยบเจี๊ยบ
ไอ้สัตว์เอ้ยตัวกูเป็นเลยเนี่ย
มา
ไปไหน
กระจอก
เอ้าเหี้ยเอ้ยวะ
เฮ้ยอย่าตัดดิ
สัตว์
กูชื่อเว้ยมาดิกูชื่อเว้ย
อินไง
อินแต่กูชื่อน่ะมึงเป็นควยอะไรปะ
โอ้ยเหี้ยกี่คนวะเนี่ยเฮ้ยทำไมมันเหลือเยอะจังวะ
เฮ้ยออกดิพูดทุกเอ้ยออกดิตอนนี้ขอยมาดิมากูดิ
อ่ะมา
แต่กูไว้โดนก่อนนะไอ้เหี้ยต่อย
กูเองใจเย็นน้องชาย
หมอออกหมอออก
มันดีเลยแล้ว
มาดิหัวดำมึงมากูดิ
มันแก้วดิมันแก้ว
ตามกูมาดิหัวดำควายกระจอกตายไปดิที่โง่
ไอ้มันผิดโทษทีโทษทีโทษที
เราจะหมด
โอ้ยโดนมีดโดนมีดไอ้เหี้ย
นี่นี่ควาย
เชื่อ
เอ้าที่มาไม่ทันเหรอ
ไม่เกือบถึงที่เลยที่หว่าตอนนี้
มาคืนแล้ว
ขึ้นรถขึ้นรถ
กลับโรงเรียนนะกลับโรงเรียน
เอาใหม่เอาใหม่
ไอ้เฮ็ดต่อยไม่ติดเลยว่ะ
แม่ง
โอ้เมื่อกี้ต่อยไม่ติดเลย
อินขึ้นรถด้วยยังมันยังเฮ้ยบูบุกว่ะ
ไปเรากลับอินไหม
เอาแม่งเลย
ไอ้อะอินกันเนี้ยกนกไม่ได้พักเลย
ไม่เป็นไรเรากลับอินเรากลับอินไปให้เขาเล่นกันไป
ไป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 เรากลับครับ
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้โดเรมอนบุกว่ะเหี้ย
โดเรมอน
โดเรมอนข้างเงอ
มุมมองบนรถ
อ่ะคนขับมันอยู่มั้ยวะเนี่ย
โอละเอบอฮือ
ฮัลโหลคนขับไป
ห่างแบบห่วง
หลับเลยปะเนี่ย
เฮ้ย
ครับครับคนขับ
คนขับครับ
คนขับฮัลโหล
คนครับ ชนแม่งใจเย็นลูกพี่ใจเย็นเปิดเลยควายเมื่อผู้โง่เหี้ย
หลบ
ควายถุงปัญญาอ่อนเออ
ว่าครับ
ทำงานพยายามขี้
เจอกันเว้ยเฮียอยากมาก็
เฮียเฮียอะไรสัตว์
มันกลับแล้วมันกลับแล้วปล่อยมัน
แล้วแต่แม่งแล้วแต่แม่งลูกพี่กูไม่อยู่
ลงไว้ลงไว้
มีแพ้ไม่ชนะธรรมดาพี่ชายไม่เป็นไรหรอกเชื่อ
ยับยับอีกแล้วมาเว้ยชนะไปดิเฮ้ยบูบุกบูบุกเอาดิ เอาใส่ช็อปใส่ช็อปเขาบุก ปล่อยปล่อยปล่อย มาดิ อุ้ยโทษครับ รอกันแล้วกัน มา ตัดสวย ทีละคนทีละคน
เต็มเลย
มาเด้อ
เฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนตัดหน่อยตัดหน่อยตัดหน่อยเพื่อนตัดหน่อย ตัดหน่อยตัดหน่อย
ไป จัดการเอง
มาไล่สัตว์ มึงเอาเหรอ อยากเช็คมาเหรอ
ไปตัดหน่อยตัดหน่อย
ล่วงไปหนึ่ง
นี่
โอ้ทำผู้ชายดีกว่า
ใส่มันมาปล่อยสวย
ปล่อยมึงก็ปล่อย
ตอนนี้ปล่อยผมได้ตอนนี้ปล่อยผมอยู่
ทีละคนทีละคน
ทีละคนทีละคนทีละคน
หมดเลยตัวเดียว
ทีละคนทีละคน
กลับไปนอนนะกลับไปนอนนะเฮ้ยอุ้มมันมากองกัน เอามันไปกองหน้าโรงเรียนเลยมันไปกองหน้าโรงเรียนเลย มันไปกองหน้าโรงเรียนเลย
ชาลี no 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 ชาลี no
อย่าเอาช็อปมันมาเปื้อนในโรงเรียนเราเอาช็อปมันออกไหม
ชาลี no ชาลี
He's my friend.
เฮ้ยเอาหน้าป้ายเราเลยหน้าป้ายเราเลย
โดเรมอนโดเรมอน
หน้าป้ายเราเลย เออหน้าป้ายเลย เออ
โดเรมอนโดเรมอน you is โดเรมอน โดเรมอน
ยืนแอคกันหน่อยละกัน นี่
เร็วไปสิ
ไปเบิกรถมาบวกไปเอาชื่นไหมเมื่อกี้ชื่นนอเราไม่เอาชื่นเลย
เดี๋ยวมันก็
ไปสักสี่ไหมเดี๋ยวผมอุ้มคนนึงแล้วเดี๋ยวพี่อุ้มอีกคนนึงแล้วเดี๋ยวเอารถผมไป
ไม่พอสี่คนอะพอ
สี่คนไม่ไหวหรอก
ไม่ไหวไม่ไหววะ
มีป้ามีรถเมล์
เอาชนะไปเลย
อาจจะสองใครวะน่ะ
รถเมย์ประธานไปแล้วว่ะ
ประธานครับประธานครับ ประธานอยากเอาชื่น ประธานพาบุกหน่อยได้ไหม
ฮะแป๊บนึงครับว่าไง
อยาก
ขอรถบัสก็ได้
อะไรนะ
ขอรถบัสหน่อยดิ
ครับ
อยากตีชื่อเนาะ
ครับผม
ขอรถบัสให้หน่อยดิ
เขารวมคนอยู่มึงก็ใจเย็นสิ
เออรู้
มึงจะไปสาวคนจะไหวหรือ
กูเคยไปมาแล้วไม่ไหว
ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวไปเรียกพวกด้านในโรงเรียนนะ
ใช่
ต้องให้ประธานพาบุกนี่ไปกันเป็น10เลย
ไปเลยใช่ไหมประธาน
จะไปไหนอ่ะ
กูจะไม่รู้
บุกชื่นดิบุกชื่นบุกชื่นเมื่อกี้ชื่นมาเอาคืนกัน ชื่นมาตอนเราไม่อยู่เดี๋ยวไปเอาคืนใช่ไหมคุณผู้หญิง
เอ้ยใครก็ได้ขับรถคนหนึ่งดิ
รอเพื่อนมาเยอะๆกันแป๊บนึงมันนอนโรงพยาบาล
กูใส่ช็อปโรงเรียนกูก่อนกูใส่ช็อปโรงเรียนกู
อุ้มหน่อยครับอุ้มหน่อยอุ้มหน่อยพี่ต้นอุ้มหน่อย
มา
กายพร้อมใจพร้อมมึงทำได้เว้ย
ฮะ ไปปะเลยที่ปะหน้า
เอาไอ้เหี้ยนี่อยากแตกไอ้เหี้ยนี่อยากแตก
ใช่พูดถูก
เก็บรถเลย
ลง
ปล่อยกูดิ ปล่อย
เปิดเลย save เลือดนะ เอ้ยทิ้งเพื่อนเหรอทิ้งเพื่อนเหรอ
ก็เล่นเลยนะมัน กูเป็นโกโปร เอาช็อปก็เล่นเลย
ต่อสอบต้องเล่นนะต่อสอบแล้ว
อย่าเผยจกปูนนะเว้ยฮัลโหล
อุ้ยพี่
ล่วง ไปขึ้นเอาชื่นต่อเลย <laughs> เหี้ย ชื่นต่อเลยเอ้ยไปเอากระหนกต่อเลย กระหนกต่อเลยกระหนกต่อเลย กระหนกต่อเลยแม่งหมดละ ไปกระหนกต่อ
เฮ้ยไอ้ชื่นอยู่ข้างในชื่นอยู่ข้างในอยู่
โอ้แล้วแต่แม่งแล้วแต่แม่งไปที่อื่นเถอะ
ไปกระหนก
กูตลกของแม่งว่ะแม่ง
เฮ้ยข้างบนข้างบนข้างบนมีนะ
มันจบไม่ได้มันจบไม่ได้พี่
ข้างบน
พี่ลองจบดูดิขนาดตำรวจ3มันยังจบไม่ได้อ่ะมันขึ้นอ่ะ มันคือว่าตำรวจไม่ถึง3พี่ลองจบดูดิ
โอ้แม่งกดจบต่อหน้า เฮ้ยตายไหมนะ
เฮ้ยเดี๋ยวรอก่อน
รออยู่
รอใครอะ
เหลือข้างบนอ่ะ มันล่าข้างบนอยู่
อ๋อข้างบนกำลังใส่อยู่เลยนั่น
เออ ข้างบนเอาอยู่น่าจะเอาอยู่แหละ ถ้าไม่อยู่ก็นั่นแหละ
ไม่รู้ว่ายืนกัน4คน
ได้แล้วได้แล้ว
ไม่ได้ก็เกินไป
หมดแล้วหมดแล้วข้างบน
มาสักทีมาสักที
ไปเอาต่อ
ไป
เอ้ยเอาเพื่อนเราอยู่เว้ย
เอ้ยเดี๋ยวนะคนเดียวมึงมันเป็น10เลย
โอ้
ไต่กันเองไอ้เหี้ย
แม่งก็เสียเลือดแม่งก็เสียเลือดถูกไหม
อ่ะดูนะ
แม่งก็ตัดกันเองแม่งก็ตัดกันเอง
เห็นไหมไต่กันเองโคตรเยอะเลย
เนี่ยมันต่อยกันเองนั่นไงเอาโดนรถชนเอาอะ
เอ้ยขึ้นมาลูกน้องขึ้นมา
ขึ้นมาขึ้นมา
ใครแม่งพูดในโอ่งวะ
ขึ้นรถมาขึ้นรถมามึงขึ้นรถมา
ไปกันนกไปกันนกไปกันนกครับ
ไปกันนก
ตามมาตามมาไปกันนก
ถูก
เอ้ยระวังสะพานเนาะ
ถูก
นำไปก่อนเลยพวกรถเล็กอะ
ถูก
ใช่ ซ้ายน้องถูก ไอ้นี่รู้
หัวเราะเลยครับ
ถูก
กูก็จับยัดปาก
มีผิดแน่มีผิดแน่อย่าถูกอย่างเดียวเลย
ขวาเลยน้องขวาเลย คนมองเตว ฮะ ฮ่ายี่นี่งงยี่นี่
มันอยู่บูพี่กนกกับพี่เฮ้ยจอดเฮ้ยเอากูลงหน่อยดิฮัลโหลใครอุ้มกู
อยู่ปะ
หัวดำอ่ะ
เอาไงเอาไงลงไม่ลง
ไม่เอากูลงก่อนที่กูจะเบิกรถละกูเขียนหน้าคดีละ
ปล่อยมันลงเลยปล่อยมันลงเลยปล่อยมันลง
กนกกนกเอาบูอยู่กนกเอาบูอยู่ไปเสือกไปเสือกไปเสือก
สุดยอดจริงๆเลยพวกขี้อ่ะ
ปล่อยแล้วกูจะเอาอะไรแดก
ขึ้นมาขึ้นมา
กูลงไม่ได้สัตว์
เออใจเย็นใจเย็นถือว่าพี่ขอ
กนก
แล้วมึงไม่ถอยหลังออกอ่ะ
กูเก่ารถอยู่
โง่เลยใครเอาไว้พวกชี้
อย่าไปด่ามันโง่
ไปบูนะฮัลโหล
ถูก
นั่นไข่วะน่ะ
มันมีความฉลาดอยู่
เอ้ยมึงรู้ทาง
เร็วเดี๋ยวไม่ทันมันเล่นอยู่
ถูก
ไอ้เหี้ยสภาพรถเอาไปแต่งมันไอ้เหี้ย
ถูก
เวน ช้าชิบหายเลยไอ้เหี้ย
ถูก
ขวาไอ้วะ
ใจเย็นเลย
ถูกครับถูก
ถือว่าพี่ขอ
เฮ้ยบูเยอะว่ะ
บูเยอะ
ไอ้เหี้ยล้อเอียง
ตรงยาวเลย
เดี๋ยวว่าโชเฟอร์พี่ถือว่าพี่ขอ
จริงจริงอันนี้จริง
อันนี้กนกกับบูโคตรเยอะเลยเขาบอก
ถูก
บูเยอะเราก็เยอะอย่าไปกลัวมัน
ถูก
ถูก
ใช่
รีบไป
พูดดี
ถูก
รถพังก็แบบ
มันจะหมดไอ้สัตว์ ขวาปะวะ
ตรง
ตรงตรงแล้วเลี้ยวซ้าย
เห็นละเห็นรถบัสละ
ผิดละผิดละ
ถูก
อย่ามึนดิโชเฟอร์กูอ่ะ
เฮ้ยใจเย็น
ถูก
พี่ขอ
ถูก
กูผิดก็ได้เฮีย
น้ำมันก่อนเติมน้ำมันก่อนเลี้ยวขวา
เออจอดเลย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 ตอนนี้แม่งเลย
นี่ไงเจอแล้ว
ใครไม่ถอดช็อปใส่เลย
จอดดิ
พวกใส่ช็อปอะเอาเลย
ใส่แม่งเลยไป
ไป
ไปเลยน้องจัดการเดี๋ยวพี่รอดูเอง
ไอ้อะไร ถอด
มาก็ถอดช็อปครับ
ถอดช็อปดีก็ถอดช็อป
ไม่ถอด
ไม่เอาก็ถอดช็อปครับ
ไม่ถอดกูก็ใส่
เออไอ้เหี้ยช็อปมึงเหม็นแล้วถอดบ้างดีกูดาว
ให้เวลามัน10 วิไม่ถอดก็ตัดใส่เลยเหี้ย
ไม่ถอดใส่
เพราะว่ามันไม่ถอดเอง
3 3 4 5 6
เฮ้ยนับนานๆเดี๋ยวเจ็บคอ
8 9 10ไป
เก้า
ใส่เลย
ช็อปก็ไม่ถอด
ช็อปไม่ถอดเองร้องอะไรไม่ได้
ช็อปไม่ถอดทำแอคคูดาวเหรอ
ไปกู เอามัน
ไม่ถอดมึงจะอ้างทีเนี้ยต่อยเลยต่อยไปเลย
สรุปอะไรเนี่ยไอ้เหี้ย
มึงไม่เอาก็ถอดช็อป ไอ้เหี้ยใครเหยียบกู
เฮ้ยปล่อยเพื่อนหน่อยดิ
ไปเลย
ก็อยากเล่นลงวันดีผมก็หนึ่งหนึ่งวันดี
ตัดให้ครับตัดให้
เอาเลยเอาเลยชุนได้เอาเลย สวย
ตัดแล้วพี่
ขายขำไม่เหี้ย
ไป
เพื่อนเอาดิ
กูยอมตายลุงยอมตายตรงนี้แหละ
ยอมตาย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 ก็ไปดิ
ล่วงไป ล่วงไป ในมีเป้าในมีเป้า
ปล่อยดิปล่อย โอ้โหมึงดูดิเพื่อนมึงเข้ามา
โอ้โหมาแล้วก็ไอ้แม่
เออใส่
ไปโก้
เอาแม่งผ่าประตูเฮ้ยเหลือตัวนึงเหลือตัวกู หมดหมด
อุ้มนี่เนาะ
หมดหมด
เฮ้ยสัตว์จะต่อยกู
เฮ้ยว่าเขาเป็นขยะแล้วก็มานอนเตียงเขาอะเฮ้ยอะไร
นอนนอนหน่อยนอนหน่อย
เฮ้ยทำไมนอนไม่ได้วะ
เตียงมันขยะ
เหี้ยกูบอกไอ้เพื่อนจะเข้าทีละคน
เอ้ยรอรถบัส
เฮ้ยอุ้มมันมากองกันดิเชี่ย
เอาโรงเรียนมากองรวมกันนี่ เอามันกองรวมกันเลย
เอาเนี่ยไม่ได้ค้างจ้ะ
ยังอยู่ดียังอยู่ดี
ดูพาดูด้วยพาลงมาตีสัตว์
ไอ้เหี้ย
เอามากองรวมกันดิ
ไอ้เหี้ยดูสภาพดิ
ดูง่ามตูดลุงไว้
ดูสภาพพวกแม่งแต่ละตัวดิ
โอ้โห ใครสนใจหลังไม่ได้
ไม่ต้องด่าไม่ต้องด่า
เคลียร์ดักเคลียร์ดัก
ไม่บัฟกูเยอะเลยนะไอ้พวกเหี้ยน่ะ
กินเหลืองมาเลย
ไอ้เถ่าเอ้ย
กลับรถเมล์โรงเรียนแล้วเถอะ
แก๊งมึงได้เอ้ยโรงเรียนมึงมันก็ได้แค่นี้แหละ
เออ
ใช่
ความรู้ยังไม่มีฝีมือยังไม่มี
เองก็พูดถูกไป
ใจไม่มีก็ถอดช็อปไป
หัดเจียมกะลาหัวหัดสำเนียกสภาพตัวเองได้แล้วว่ามันแบบไม่รอดแล้วโรงเรียนมึงอะ เข้าใจไหมไอ้บัสซุ
ทุก
รักษาบางโบ
หัดสำเนียกจะโงกดูเงาตัวเองบ้างนะไอ้ชิบหาย
อุ้มขึ้นมาเร็วหัวเร็ว
เดี๋ยวตำรวจลง ตำรวจมาไล่ตำรวจมาไล่ไปไปไป